รู้สึกว่าระบบ Forbest ยุติธรรมมาก ยุติธรรมทั้งในเรื่องของคนหาทรัพย์ก็ได้ตังค์ คนขายก็ได้ตังค์แล้วก็ลูกค้าเนี่ยได้ทรัพย์ก็ happy ทุกๆที่อ่ะที่ผมเคยสัมผัสที่ผ่านมา มีไหมที่แบบว่าได้แบบเหมือนกับ Forbest ไหมอะแทบจะไม่มีแล้วอ่ะในระบบ Forbest ถือว่าที่สุดของที่สุดใน ในการทำงานของการซื้อขายในอสังหาริมทรัพย์
ผมมีความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ได้รู้จักแพลตฟอร์มที่สามารถที่ทำที่จะทำให้เราสามารถหาเงินได้ง่ายๆ
ค่ะ
โดยโดยใช้การตลาดของทาง Forbes
ค่ะ
ครับ
อบรมวันนี้ มีมีประโยชน์มากเลยครับ สำหรับ งานขายเกี่ยวกับทางด้านอสังหาริมทรัพย์
แนวทางการทำงานที่ จะคือจะได้รู้ว่าแพลตฟอร์มของทาง Forbest นะฮะ มันมีอะไรให้เราใช้งาน แล้วก็ เราสามารถ จะเอาทรัพย์อันไหนเนี่ย
ค่ะ
part ที่เราพอจะรู้จัก
ว่ามันเอ่อที่เนี่ยคือทำจริงช่วยเหลือจริงอะไร
ค่ะ
ช่วยนักขายหรือว่าตัวแทนอ่ะ ช่วยอย่างเต็มที่
ค่ะ
ครับ
มาฟังวันนี้เนี่ยนะโอ้โหแบบมัน ตื่นตาจะรู้ดิขนลุกไปหมดเลย <laughs> มันได้รู้อะไรอีกตั้งเยอะที่มันเป็นระบบเป็นอะไรที่เราไม่ต้องทำคนเดียวอ่ะเราเหนื่อยเราไม่มีแรงแล้วเราหกสิบแล้ว เราจะยกพอร์ตของเราทั้งหมดมาให้ Forbest นะ agent ค่ะ
ได้
ที่แบบว่าทำไปตามขั้นตอนแต่ระบบอ่ะเป็นไปได้
ประโยชน์ในการที่มาเรียนรู้ นะคะว่าในวิธีการที่เราจะทำงานนี้ให้ประสบความสำเร็จอะ
ง่ายขึ้นรวดรวดเร็วขึ้นแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น
เรามีช่องทางอย่างไรบ้างนะคะในการนำเสนอ
รวมถึงมีโค้ชมี
แล้วก็
เอ่อ mentor คอยสอดแนะให้แล้วก็คอย
ในการที่จะ
จับมือทำจับมือทำแล้วก็สำเร็จไปด้วยกันอันเนี้ยคือข้อดีของ
ไปพบลูกค้าเนี่ยเราก็ดูเหมือนจะง่ายขึ้น
ก็รู้สึกภูมิใจมากๆวันนี้ที่อาจารย์มาริกาให้ความรู้แล้วก็ทีมงานต่างๆคือให้ความเป็นกันเองมากๆค่ะแล้วก็ได้มารู้จักแพลตฟอร์มรูปแบบหนึ่งที่เราทุกคนต้องเรียนรู้แล้วก็เป็นเครื่องมือช่วยในการ ทำทำทำเกี่ยวกับอาชีพอสังหาได้